ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ทุกคนมีข่าวลือแว่วมาว่า ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ The Blue Whisper หรือทาสรักปีศาจที่มีเหรินเจียหลุนกับตี๋ลี่เร่อปาเล่นเป็นคู่พระนาง จะมาเดือนมกรานี้แล้ว ขอให้จริงค่ะทุกคน ขอให้จริง เพียงเพียงเพียง สายหมู่ก็มาค่ะนาทีนี้ โอ้ย คนโปรดทั้งคู่ค่ะ แถมสร้างมาจากนิยายดัง ระดับหนึ่งในสิบนิยายแฟนตาซีที่มีคนสนใจมากที่สุดในปี สองพันสิบเก้า ของจิวลู่เฟยเซียง คนเดียวกับที่เขียนเรื่องเจ้าเหยา เนื้อเรื่องนะคะก็สนุกมาก ตี๋ลี่เร่อปาจะมารับบทเป็นจี้อินเหอ ผู้พิทักษ์กฎซ้ายแห่งหุบเขาบัญชาการปีศาจที่ได้รับมอบภารกิจสำคัญจากองค์หญิงซุนเต๋อให้กำราบปีศาจเงือกหนุ่มสุดหล่อฉางอี้ที่รับบทโดยเหรินเจียหลุนค่ะ โดยนางนะคะจะต้องฝึกให้เขาพูดภาษามนุษย์ เปลี่ยนหางเป็นขา และต้องเชื่อฟังคำสั่งขององค์หญิงซุนเต๋อ หากทำสำเร็จนะคะ นางก็จะได้รับสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าหุบเขาเป็นการแลกเปลี่ยน แต่งานปราบฤทธิเดชเจ้าปีศาจเงือกตนนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆค่ะ เพราะเงือกหนุ่มตนนี้มีสถานะเป็นถึงราชันแห่งท้องทะเล ให้พูดได้ เดินได้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่จะบังคับให้เชื่อฟังใครเนี่ย มันจะได้จริงๆหรอ แถมยิ่งเวลาผ่านไปนะคะ สายตาของเจ้าเงือกหนุ่มที่มองนาง มันก็ช่างชวนให้หวั่นไหวเสียเหลือเกิน ถึงที่สุดแล้ว นางต้องการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จจริงหรือไม่ หรือต้องยอมแพ้ทางให้กับเจ้าเงือกหนุ่มที่มีใจรักให้กับนาง ก็ต้องตามกันต่อไปละค่ะ เห็นว่าตัวซีรีส์นั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสอง part ค่ะ part แรกน่าจะเป็นตอนที่นางเอกเนี่ยรับงานฝึกพระเอกที่ถูกจับตัวมา ตามที่ยายได้เล่าไปค่ะ ส่วน part สอง ยายเดาว่าน่าจะสลับกัน คือเป็นตอนที่พระเอกเนี่ยจับตัวนางเอกไปบ้าง เพื่อแก้แค้นค่ะ หุยได้กลิ่นจำเลยรักลอยมาเลย เห็นว่าชีวิตนางเอกนะคะ แสนจะดราม่าน้ำตาไหลพราก ก่อนที่สุดท้ายจะได้ลงเอยในแบบ happy happy ค่ะ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ยายว่ายายก็โอเคแหละ จะเกียมกินชาไข่มุก ดามตับเตรียมไตให้แข็งแรง ปักหมุดรอไปเลยค่ะ ยังไงฝากทุกคนกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อน ถ้าเรื่องนี้ออนเมื่อไหร่ ยายจะรีบแจ้งทันทีเลย บ๊ายบาย